สวัสดีค่ะ ทักทายกันวันนี้วันพฤหัสนะคะ ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้ก็จะมาทักทายด้วย บอนกระดาษด่างนะคะ คุณแม่ลูกหนึ่งนะคะ นี่เลย ต้นนี้เป็นต้นฟักไข่นะคะ นี่ ขาวเยอะนะคะ ใบใหม่ นี่นะคะ เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วนะคะ นี่
เลี้ยงแดดร้อยสงสัยจะแก่แดด
<laughs> คุณวีรชัยบอกเลี้ยงแดดร้อยนะคะ เราเลี้ยงแดดร้อย สงสัยแก่แดดนะคะ นี่
ไปถ้าฝ่ามือมีลูกแล้ว มีไข่เฉย
นี่นะคะ ใบเท่านี้เองนะ นี่คือฝ่ามือของหนิงนะคะ นี่ คือต้นนี้หนิงเลี้ยงแดดร้อยเลยนะคะ นี่ ฮะ ลงแดด <coughs> มีลูกมาแล้วหนึ่งนะคะ
อายุก็ไม่เยอะ
นี่ค่ะ นี่นะคะ อ่า แต่ว่าลูกเนี่ยมาตกฝั่ง ฝั่งเขียวนะคะ ก็มีลายเขียว นี่นะคะ แน่นอนว่าไม่เผือก แต่อาจจะมีขาวเยอะหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ต้องลุ้นดูกันอีกทีหนึ่ง นี่นะคะ ส่วนใหญ่คือหนิงจะเลี้ยงแดดเลยนะคะ ให้เขาแข็งแรงนะคะ แล้วก็ให้เขาปรับสภาพไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ